สบายดีพี่นอ้องสบายดีเอฟซี FC บอลสุดทุกคนนะเมื่อวานมาพบกันยามต่างแดนพี่นอ้นนอ,นนนอนงาาออม,า,า,ม,า,มออาเห็ดอั่นข้าวปุ่นน่ากินเพื่อนบาสซุปตักขึ้นหน้าเขาแล้วก็ชอบปลาหน้อยมากระสีรุ่มเริ่มแล้วพี่น้องเพราะว่าเห็ดอะไรเนาะข้าวปุ่นั่ากินเวพี่น้องเมื่อวานมันเกิดบอลุปเนาะมันเกิดยาพี่นอ้องยาพี่นอ้องข้าวกันเด็ดข้าวปุ่นกินเนาะพี่นอ้องยาสิไทย กองล้างให้พ okay. so, ี่น้องเบิ่งเนาะปลาพี่น้องผมก็เดหม้อทุกเดือนสจ้าเป็นเสียบเนาะน้องป้าพี่น้องกินเน้นๆต้นอันเทดหั่นเบิ่งมีสองบาซูกเพือพี่น้องวิธีเห็ดข้าวบุ่นแต่ว่าตอนกินนี่ซาตีสเป็นคน่ายเนาะพี่น้องนมากะชิมงาเก่าเหมือน มาพี่น้องวันนี้ทักสิตัเางไข้าม่าเด้ือนลูกมาเป็นหมอด้วยเนาะ่มเออันนีี่หมุนาเนะาวปีมานางมาน่งแม่จะกินนะว่าสะสืบแล้วยังที่เขาอยู่บอก่าข้าหนิ่ไมไม่เง้ยวเนี้ยมันมันสันฝน กีข้ปุ่นเป็นข้าวแรกพี่น้องมาเนี่ยอยม้ากินข้าวแกเมาให้กินดุกขใส่พักะรามซูกใส่พักพริกฝนถั่วนี่กินข้ปุนเขากินตะพักตี๊บกวนเาปน่เลยข้ปุนไม่หนึ่งเตอนมาให้อีเม่ป้ามาซูมกตก้อลายหมดแล้มาเลยบ้าเลยาส่กินเ นั่นไดยจมจะกินกระหึงแหลว้าปีอเออินินแบบบุฟเฟต์นะครับกินแบบพี่น้องเงินเท่าืัอเองเนาะวันนี้ใครบ้างมือนว่าซุปเดวันนี้เล้ออกกันเองเดอใจดีอิขอบใจเลยขอใจเลยขอบใิเลยขอบใจเลยินบใจเลยขอบได้ลืขอบใจเลยปาเลอบใงเ่ย้อคนจการ ขอบคุณมากๆค่ะแต่เป็นเมฆสีเรือน <c oughs> นีอียังเลยขึงกะเอามันที่ใส่พลายบกรอะจียอนนีลเาเบาอัน <c oughs> อน้อยไม่กินน้อยๆ เอาเลพี่น้องกินเขาแรกไปขับปุ่นน้ำมันก็ด้กูจักเบิดอยู่ในอันตลาดนะตีเน้นๆเลยนะคะวันนีกินเลยคุณได้อย่างไรตีทำไนะ่น้อไทราเนาะพี่น้องเจ้าปแลพี่น้องแต่ะเถี่ยได้นาะเมันมีเสียงปูเี้เดินมอมอมงินีเหมือนแบบเร้กินปลาพื่อเสร็จเสร็จียจะอดู้วยเ่ที่กินอะได้เอาไปให้ เิสะอาจไอยู่กับปะไฮครอบครัวไปอยู่ด้วยพี่น้องถ้ากินยางน้ำยามีอุ้งกินก็เสียบธนาอยู่ให่ให่ใหญ่ใหญ่บต้นนนแล้วเฟไดี่น้องเลยพี่น้องมากินน้ำกันเขาด้กินขอแรกเลยด้วยเนี่ยกินขนมจีนพี่น้องน้ำยากะทิยากทิอมาจาเกิดไปเดอยาปลามาน้ำยาปลาตุ้มใส่กะทิอืม เดี๋ยวปลาเขากใส่กระเทียบอมีเนาะตัวปรนเทศแต่เนีหน่อยเนาะเดียวลอกตัวแะมันโดก็ว่าอยย่ตอนนั้นักถั่วจนที่เราสิบมีบ่มีเมนูเสิเหิุเนาะอันไนจังวะอันเปเออข้าหลงบัจะเอยอยู่แต่ายังเบออยู่บอตื่นต่นอนไอ้ว่ามันได้กินคือปุยยาอัอ้าว

เออเพขนาดมันเขาบ่ไ hmm. ด er. ้น้ำหนากินได้ละน้อยมันนได้ไ้ยั่อได้น้นาใส่ทองนี่เได้คเอาอนมากินกันเนาะกับปีกจมสร้างงกิงขะปดเเถาให้ดวยกูนี่เออมันแน่มันเดยมันดองนน้ต้ชอบเอบอบนนีงลอเอบนีขนาดอคิดอกขอบุขอบมันโหดมันน่าย

เรียกน้ำเรียกน้ำน้อยเรียกต้มตุ้มพิมกับ่า้ยุางไม่สิบบาทขูดมาล้กลูกสบบาเือน่าเหมือน่เกลาตุ้มก็เป็นน่องเกิดอยากน้องืบข้าปุ้นมสาวตี่เพชรไหนแม่กุ้งเขาเลยจะแม่กุ้เน้องตื้น้องตาจด้เป็นน้องน้องกันเลยข้บุณ Những cái bào có này. Những cái bào mũi này. Những cái bào mũi này. Những cái bào mũi <laughs> cái <laughs> cái bào mũi này. Những cái bào mũi này. Những cái bào mũi này. ูยเขาบอกว่ากูเียนซอยเนาะกูขาดูกูคนเดียวอมย่แล้มึงเจ้าบ่อาหนาที่แส้องือกูกินซอยไรอยอะไึงที่มือะตีบัตพี่มือแสบด้ม่เจ้าเต็กาลเือนกันงาไอยู่

เปิว yeah. mm ่ะกินหนอยกินผู้นใดดีกาเล้ยงเล้ยขนาเาไกินหน้หนึ่งก็กินเ้าวมือนกันมไหมปนกบกับอิ่มไหมน้อยเบิร์ดนี่จะอิ่มก็เอาตีงไก่มาเลยลายอิ่มเอยาไก่เนี่ยเขาขาเบนเขานไก่ จ้างไงกะตางงีต่างเงี้ะไเี้ยต่างวาเหอก็โตนะมีกะต่างไม่ว่ากะตางเออไดี่ยงอันนี้ใส่ไข่่างนี้มันสาไข่ก็เ่อาไก่ไข่แต่สมก็ถอเดี่ยงใิ่ไหมพิโตก็เดี่ยงใส่ไเป็นแ่หน่โตเตโตมันโตมันจะตัวเอามาโตมันจะถ้าเอาไปตีเอาไปอากลางหาโค้งไก่ให้ต่างหา วัวเจ๊กตั้งหางตาก็ตั้งหางเอ็งปม่ัวเลยออ่าไปเห็นอะไรองงานเขาเห็นเนาะเพ่งกี่ีกี่ีแงกี่ทีอะไรอ่ะยันจะกินเนาะลินน้องเพิ่มข่าวที่วิธีทำเรืองให่อ้งเาไปเอา

อีปีนั่นก็ใส่หลลมคะใส่หลายีหลนะตีเียงแล้วมสีนะเมมันดูได้ป็นงทปีุท้ปีสูนจเียงหลาอุดอุดอีาอย่างั้นตเดยวปตีเปอไปป็นเหนเนาะยังไ่ตี กิ่ก้อนเยอะกินไ่ังก่อนเือะกินไดเขาบดไก่เขาบดสุดท้ายเนาะเขาะบดเือ้เขาระดเยอะเขา่กระดูกจีมันยาปลาเขายังเขาใส่เขาใส่กะทิแต่เขาใส่ซ้มบัวเขาใส่ยาปลาเขาใส่ดกจีก็ยังใส่ ไดกนากระพอนน้เมกก่แ่ีหลายหนังยาทียาแเชื้อาหนังยาปานังยากระติเยงไปปลาอืมเลเยงไปปลาก็กินอยู่ตลาดินกนจุไปอายาเขาใส่ปลาแซ่บเกระปุกนะคทับั้ดกินไหนไปาแลนานนทา้เขาใสกระปะ เป็นหานเมกุอยู่ที่เมตมมาชักคอทักสลัดช่อยช่อยช่ไล่ไ่แบบแม่มันตักกินด้๋ยวกินมพ่ก็่าอนะ้นวไอแม่กูกินเข่าอ่มันไห้อีเมบาะก็บอกบอกไปเห็ดกระปุ้นิ่นมาบอก็บอกเลยบอกก็มาคนกมาเลยก็บอกเบิร์หมอก็มาเลย มบอกพ่อข้าไขับปุนกินเขาด่วนมันต้องเด้อทะเลอันนั้นเขอล่ไไติมได้ดูหรือตัวนี้ปนขนะไปไปบุญเถอนะก้อยติม้วทำไรไะตมเนาะื่นั่วไปบุญกับกูกล้่นกินสองับในันโตโอ้ยย ต๊แล้วก็บ่บินนี่ได้อยู่มองเกาเนื้อหิ้มันเหกนอยู่แต่จะแดแซ่บสีมากขาดไมึงโมเห็ดเสียบเนาะเหนะเี่จะเห็ดเปคนที่น้ำกันขอนอยพัเอาได้นี่เอาตังแดนไปห้องก็ได้เยอาตังแดนเหรอไปลยบ๊อบเอาบ๊อบไปไห ยล็ไปแล้วเมันใหม่ก็ได้ยังไงยังไชูบไมเออปามกระดาษนมาปลามาอันนางชันเขาซสเนาะน่าโดดไปจุดแต๊ดตีแสบตีนหลงเลยแสบแสบแน่นาะโอหยาบลเพชทโดนเพชทโด้อเนาะ้าวแขนานเพ็รเอกินเ็ดวกเพลทอะะ

เพกะตีไฟ่ลามเขาเด่นนะเบาวบาดีเดี๋ยวนี้จะเป็นยังไฟไผ่ลตลอกัดใช่มากครับมือกหลามพาไฟขึ้นเขาามาเออไฟขึ้นเพ้งแพ่วาขึ้นเครื่องตายเเครื่องขอเห็นเขาจ้าฟัวรต้องไม่ติดตอไผกระบาตายค่ะไฟเป็นลานตายคุณพฟกะตากที่เคยใจใจเจ็ดแปดแสนเป็นลาน เดือนก่อนดน้านาน้อยหนังเดือนแต่ก่อนหาเสนถึงหาเดือนเลยนะถึงหายเดือนหน้านายแท้อีพีมันสีอะไม่ใช่สีอันนั้นไม่ใช่สีอันนี้เลยเนี่ยการไปฟาเห็นสะเทดาวยังไจังหวะ กินเอากินเอามันใช่แันไหมเป็นแบบนี้เล่นหางที่เป็นแบบน้ำหักน้ำหักเก่าเลยมาจุดด่นนึงนะอยู่จะได้ของสีผสมเคบื่งใส่กเครื่องวะผมแบตเตอร์โซ่เต็มจิ้ใจอันเต็ดงานเงินด่างขนานั้ ข้อย่างเาแห้งส้นงเส้นกยาแห้งโอ้ยยนี่ตะกี้เนาจาง้ำหน้าอะนะขากราบเขาเนาะาลบพเพอกนอเลันรดาดิฉันยขาแห้งนั่นหละ้นำมาลลำหน้าเส้นหาดน่อยากนี่ใดดเออตะจากน้ำให้ลำหน้าคือคูปี chúng ta hảo thuyền nâng cho phim yêu mà mẹ em chân nâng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  อ i ถ้เนาะอลองอะรกองแนบาทหงสิบาทไปดลองจรทตขีหลายงบาทไปอ้แ็ลดอฮะ้่างอ้าวลององแทนหาบาทบาทะเจ็บสิบครับแตสิบับนมันเ้็องนีก่นต้ข้า่คนแทน ตัดเนื้อจะด้ห้องกุ๊บท้องในเดิั่มีจุดนี้จุดในท้ายเดย้ได้บัอกคนท้องนะน้องเอ้ยตอนนี้ากันอิ่มป่ะเด่ะเกียงแซะเรีย้ตน้ำพี่น้องเลยเศรษร้ายเนาะพี่น้องทิมาเราอิ่มป่แเดย่งแต่แก้วบ้านพี่น้องมาตให้นี้ เนส่ยปเป็นมาแต่วันไต่นะพี่น้องกินน้ำดังห้าจะห้าหมูอยู่วันวันตไต่ตไชนงงานเราอิ่มหแห้งมาเนี่ยแสบเนอะแสบนคอยละหันเหตุเดี <c oughs> เาา๋ยวปัสบเอเอซูไปซื้อมาแม่ตะแมงไปคนปรุงของก,กินของกินซี่น้ำเล้าน้ำการวัดสามอือ แล้วพี่น้องชาติสปีดคลิปเด้อฝากพี่น้องต้องกับรังใจล่วังคลิปให้น้องในด้อบ๊ายบายทุกคนจินมากเนี่ย <Bye. S 1> บาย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 บาคลิปนาเด้อพี่น้อง <Bye. S 1> แสบแสบมันนี้่ <laughs> <laughs>